สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมอยากจะพูดถึงหัวข้อหนึ่งนะครับซึ่ง ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยที่เป็นแบบนี้มีบางคนก็อาจจะเป็นโรคนี้แล้วก็ถ้าเราได้เรียนรู้ด้วยกันเราก็จะสามารถช่วยเหลือคนที่อยู่รอบๆตัวของเราได้นะครับผมกำลังจะพูดถึงในเรื่องของเรื่องโรคซึมเศร้าครับ ให้เรามาดูถึงความหมายด้วยกันก่อนนะครับ ความหมายของโรคซึมเศร้านะครับคือ ภาวะผิดปกติทางอารมณ์ ที่ผู้ป่วยอาจรู้สึกเศร้า สิ้นหวัง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือรู้สึกว่าตนด้อยคุณค่า แม้ว่าความรู้สึก และอารมณ์เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับ ทุกคนบ้างเป็นครั้งคราว แต่ว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย อาการจะมีความรุนแรง และยาวนานมากกว่าคนปกติ จนถึงขั้นส่งผลกระทบ ต่อการใช้ชีวิตในด้านต่างๆของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นี่ก็คือความหมายของโรคซึมเศร้านะครับ ประเภทของโรคซึมเศร้านะครับได้แบ่งออกเป็น ใหญ่ๆได้2ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ โรคซึมเศร้าแบบขั้วเดียวหมายถึงผู้ป่วย มีอาการ ซึมเศร้า เงียบ อย่างเดียวนะครับอีก อันหนึ่งก็คือโรคซึมเศร้าแบบสองขั้วหรือที่เราเรียกว่าไบโพล่า ผู้ป่วยมีอาการขึ้นลงมาก ไม่ได้ซึมเศร้าอย่างเดียวแต่บางครั้ง ก้าวร้าวโวยวายร้องไห้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโรค ไบโพล่านะครับซึ่งมี2อย่างคือซึมเศร้าแบบขั้วเดียวและซึมเศร้าแบบสองขั้วหรือที่เรียกว่าไบ โพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว สาเหตุของ โรคซึมเศร้าเกิดจากอะไรครับ เกิดจาก2ด้านด้วยกันครับด้านแรกก็เป็นโรคซึมเศร้าที่เกิดจาก ด้านจิตใจนะครับจิตใจนี้อาจจะเกิดจากการ สูญเสีย สิ่งที่ตัวเองรัก สูญเสียคนรักหรือสูญเสีย สัตว์เลี้ยงที่ตัวเองรักหรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เรารักมากเราสูญเสียไปอย่างกระทันหันแล้วก็จะเกิดภาวะโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้ หรือการหย่าร้างนะครับคู่สามี หรือภรรยาที่ เพิ่งหย่าร้างก็มีโอกาสที่จะ เกิดโรคซึมเศร้าได้ หรือคนที่ตกงานคนที่ไม่มีงานทำในช่วงนี้แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องการดูแลครอบครัวก็เป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ในอาการที่จะ เป็นภาวะซึมเศร้าได้หรืออีกแบบหนึ่งก็คือการไม่นับถือตัวเองนะครับก็นี่ก็เป็นอาการของโรคซึมเศร้าที่เกิดจากสาเหตุทางด้านจิตใจอันนี้ก็เป็นสาเหตุประการที่1นะครับ ส่วนสาเหตุประการที่2นั้นเป็นไม่ได้เรื่องจิตใจครับแต่เป็นความผิดปกติของร่างกายเป็นความผิดปกติความไม่สมดุลของสารเคมีบางอย่างในร่างกายที่เกิดขึ้นนะครับและอาจจะเกิดขึ้นจากกรรมพันธุ์ก็ได้นะครับนี่ก็คือโรคซึมเศร้าที่เกิดจากทางด้าน ร่างกาย นะครับ เราจะรู้ยังไงครับพี่น้องว่า คนที่อยู่ ใกล้ๆตัวของเรา เป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่เขาบอกว่าต้องมีอาการ 5 อย่างนี้ ติดต่อกันนะครับมันจะมีทั้งหมด9อย่างแต่ถ้าใครเป็นใน5อย่างนี้เป็นอย่างน้อย ทั้งวันนะครับเกือบทั้งวันนะครับ1ต้องเกือบทั้งวันนะครับไม่ได้เป็นแค่5นาที10นาทีแล้วก็ ถือว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไม่ใช่นะครับ1นั้นต้องเป็นมากกว่า5อาการต่อไปนี้2การเป็นนั้นจะเป็นเกือบทั้งวันและ3จะต้องติดต่อกันยาวนานประมาณอย่างน้อย14วัน ถ้าเกิด คนรอบข้างตัวเรามีอาการอย่างนี้ นะครับคือมากกว่า5อย่าง ใน9อย่างนี้ และเป็นทั้งวันไม่ได้เป็นแค่5นาทีหรือ10นาที และเป็นต่อเนื่องกันมากกว่า14วัน คนรอบข้างเราคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะครับ มีอะไรบ้างครับที่บอกว่า9อย่างด้วยกันเพื่อเราจะได้สามารถจะ รู้และจะสังเกตดูคนที่อยู่รอบตัวของเราเพื่อนๆในที่ทำงานของเราว่าเป็นไงบ้างครับ อาการที่1คือมีอารมณ์ซึมเศร้านะครับไม่ค่อยจะพูดไม่ค่อยจะหัวเราะไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครแต่ซึมเศร้าถ้าเป็นวัยรุ่นก็อาจจะบวกไปด้วยอาการหงุดหงิดนะครับอาการโกรธง่ายในวัยรุ่นนะครับนี่ก็คือมีอารมณ์ ซึมเศร้านั่นคืออาการที่1นะครับ อาการที่2คือ เบื่อ มีการเบื่อหน่ายนะครับมีการหมดความสนใจในการทำกิจกรรมต่างๆกิจกรรมต่างๆที่เคยเป็นความสนใจที่ทำแล้วสนุกสนานและอยากจะทำตอนนี้ไม่แล้วครับเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรหมดความสนใจในการทำกิจกรรมที่ตนเองเคยสนใจอันนี้ก็เป็นอาการที่2นะครับ อาการที่3ก็คือการนอน ไม่หลับ หรือนอนหลับหลับ ตื่นตื่นตลอดทั้งคืนหรืออีกอันหนึ่งก็คือนอนหลับมากเกินไปอันก็มีทั้งสองอย่างนะครับมีนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นหรืออีกประเภทหนึ่งคือนอนหลับมากเกินไปนะครับนั่นก็คืออาการอีกหนึ่งอาการนะครับอาการถัดไปนะครับก็คือ เหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรง ตื่นมายังไม่ทันทำอะไรเลยก็เหนื่อยแล้ว ครับเหนื่อยง่ายและก็ร่างกายเป็นแค่รู้สึกไม่ค่อยมีแรงนะครับ อาการนี้ก็เป็นอาการที่5แล้วครับเบื่ออาหารนะครับเคยกินอาหารอร่อยนะครับปัจจุบันนี้กินอาหารไม่อร่อยแล้วหรือตรงกันข้ามครับคือไม่เบื่ออาหารแต่กินมากเกินเอามันสองขั้วเนาะมีเบื่ออาหารด้วยบางคนเบื่ออาหารมากบางคนไม่ได้เบื่ออาหารหรอกแต่กินมากเกินไป อาการต่อไปครับรู้สึกว่า ไร้ค่า รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนไร้ค่า รู้สึกตัวเองนั้นต้อยต่ำรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะครับนี่ก็คือคนที่มีอาการของโรคซึมเศร้าอาการต่อไปครับไม่มีสมาธินะครับไม่สามารถจะจดจ่อได้นะครับสมาธิสั้นนะครับและการตัดสินใจนะครับลังเลใจไปหมดเลยครับไม่สามารถจะตัดสินใจได้อย่างชัดเจนแต่มีความลังเลมีความไม่แน่ใจในการตัดสินใจ นะครับอาการต่อไปคือ จะพูดช้าลงนะครับกว่าปกติและก็จะตัดสินใจช้ากว่าปกติและก็จะทำอะไรก็ช้ามากกว่าปกติและจะกระวนกระวายจะมีความกระวนกระวายจะไม่นิ่งจะไม่สงบนะครับ แล้วก็อาการต่อไปก็คือมีความคิด อยากทำร้ายตัวเอง มีความคิดอยากฆ่าตัวตาย นี่ก็คือทั้ง 9 ประการ ของอาการที่แสดงว่า คนที่เป็นมากกว่า 5 ขึ้นไปนะครับ ใน 9 นี้มากกว่า 5 ขึ้นไป เป็นทั้งวัน และเป็นติดต่อกัน ประมาณ 2 สัปดาห์ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่าครับว่าคนคนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้านี่ก็คือ ความหมายประเภทสาเหตุและก็ อาการนะครับ และพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องเหล่านี้ว่าอย่างไรครับ พระคัมภีร์พูดถึงความเศร้า โรคซึมเศร้าอย่างไรครับ ในพระวจนะของพระเจ้า ได้บอกเราบอกว่า ชีวิตของเรานั้นควรจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4บอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์ พระผู้เป็นเจ้า ทุกเวลาและชื่นชมทุกเวลาไม่ใช่ชื่นชมบางเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ในหนังสือ ฟิลิปปีเล่มเดียวนะครับมีคำว่าจงชื่นชมยินดี มากกว่า17ครั้งอันนี้หนังสือฟิลิปปีเล่มเดียวนะครับมีคำสั่งมีคำพูดที่พระเจ้าอยากให้ชีวิตของคริสเตียนนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีถึง17ครั้งด้วยกัน ในโรมบทที่15บอกว่าไงครับเปาโลอธิษฐานขอพระเจ้าแห่งความหวังโปรดให้ท่าน บริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี ไม่ได้ให้ชื่นชมยินดีธรรมดานะครับแต่ให้บริบูรณ์ให้เต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดีนั้นเปาโลอธิษฐานซึ่งเป็นคำอธิษฐานตามน้ำพระทัยพระเจ้าบอกว่าขอให้คริสเตียนทุกคนนั้นเต็มล้นบริบูรณ์ ออกมาด้วยความชื่นชมยินดีดังนั้นความเศร้าความเครียดนะครับโรคซึมเศร้าจึงไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากความบาปงั้นพระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตแห่งความชื่นชมยินดี นะครับต่อไปก็คือหัวข้อวิธีการรักษาเรารู้ละว่าเป็นยังไงทีนี้วิธีการรักษาจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเกิดจากจิตใจ หรือเกิดจากฝ่ายร่างกายก็สามารถจะรักษาได้ ในมาระโก บทที่5ข้อที่5นะครับได้พูดถึงโรคคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหา สติสัมปชัญญะมีปัญหาเขาคลั่งร้องอื้ออึงเอาหินเชือดเนื้อตัวเองอยู่เสมอ เห็นไหมครับเมื่อกี้เราบอกว่าโรคซึมเศร้าเขาจะทำร้ายตัวเองเขาจะอยากตายนั้นในมาระโกบทที่5ข้อ5คนคนหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นครับ ไม่มีสติสัมปชัญญะทำร้ายตัวเองเอาหินเชือดเนื้อตัวเอง แต่พระเยซูก็ทรงรักษาเขาได้ในข้อที่15พระเจ้าของพระเจ้าได้บอกว่าพวกเขามาหาพระเยซูและเห็นคนที่เคยถูกผีทั้งกองเข้าสิงนุ่งห่มผ้ามีสติสัมปชัญญะนั่งอยู่ที่นั่น ผู้ชายคนนี้ไม่มีสติสัมปชัญญะจิตใจของเขาถูกมารซาตานทำให้ไม่รับรู้สติไม่สมประดีนะครับทำร้ายตัวเอง พระเจ้าพระเยซูรักษาเขาได้นะครับหรือ ในฝ่ายร่างกายก็เช่นเดียวกันพระเยซูรักษาได้นะครับในยอห์นบทที่10ข้อที่10พระเยซูบอกว่าไงครับ เราได้มาเพื่อท่านทั้งหลาย จะได้ชีวิตอย่าง ครบบริบูรณ์ คำว่าชีวิตอย่างครบบริบูรณ์หมายความว่าอะไรครับชีวิตมีกี่ด้านครับชีวิตมี3ด้านด้านร่างกายครบบริบูรณ์ ไม่ป่วยไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ด้านจิตวิญญาณครบบริบูรณ์ความบาปถูกยกมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ด้านจิตใจ ครบบริบูรณ์ จิตใจแจ่มใสจิตใจแห่งความชื่นชมยินดีไม่มีเศร้าไม่เป็นโรคซึมเศร้านี่ก็คือสิ่งที่พระเยซูบอกในยอห์นบทที่10ข้อที่10นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเกิดขึ้นจากภาวะจิตใจหรือเกิดจากภาวะร่างกายที่สารเคมีไม่สมดุล ใช้วิธีเดียวกันครับ พระเจ้ารักษาให้หายได้ด้วยคำสั่ง ในลูกาบทที่9ข้อ1ถึงข้อ2ซึ่งพระเยซูให้สิทธิอำนาจ กับสาวกให้มีสิทธิอำนาจเหนือ 1. ผีวิญญาณชั่วขับไล่ผีวิญญาณชั่วได้ 2. เหนือโรคภัยไข้เจ็บขับไล่โรคภัยไข้เจ็บได้ในพระนามพระเยซูดังนั้นไม่ว่าโรคซึมเศร้าจะเกิดจากวิญญาณที่ทำให้เป็นเช่นนั้นวิญญาณชั่วที่ทำให้เป็นเช่นนั้นหรือเกิดจากภาวะเรื่องของฝ่ายร่างกายก็เข้า หลักการนี้ทั้งสิ้นในลูกาบทที่9ข้อ1ข้อ2คือ เหนือผีร้ายมีอำนาจเหนือผีร้ายและเหนือโรคภัยไข้เจ็บดังนั้นใช้วิธีเดียวกันกับที่เราเคยทำกันมาแล้วคือสั่งด้วยสิทธิอำนาจในนามพระเยซูให้อาการซึมเศร้านั้น หายไปนะครับนอกจากนั้น เรายังสามารถที่จะ ขอให้คนที่มีของประทาน วางมือรักษาโรคดังที่ปรากฏใน1โครินธ์ นะครับบทที่12ข้อ9ให้อีกคนหนึ่งมีความเชื่อโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันให้อีกคนหนึ่งมีของประทานในการรักษาโรคดังนั้นนอกจากเราจะสั่งเอง เรายังสามารถจะขอให้พี่น้องที่มีของประทานในการรักษาโรคได้อธิษฐานเผื่อโรคซึมเศร้าของเราด้วยนะครับนั่นก็เป็นวิธีการในการรักษาจากนั้นก็ต้องมีข้อแนะนำว่าจะต้องทำยังไงต่อกระบวนการต่อไปหลังจากอธิษฐานแล้วหลังจากสั่งแล้วบางคนก็อาจจะหายทันทีเลยเหมือนกับบางโรคที่หายทันทีเลย และโรคซึมเศร้าก็หายทันทีเลยด้วยนะครับหรือบางคนก็จะค่อยๆหายเหมือนบางโรคเช่นเดียวกันที่ค่อยๆหายดังนั้นเมื่อเราอธิษฐานเสร็จแล้วเราต้องทำไงครับเราต้องมีข้อแนะนำต่อคนที่เป็นโรคซึมเศร้ายังไงบ้างครับ ให้เขายึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้า ให้เขาท่องจำข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับความชื่นชมยินดีที่เกี่ยวกับสันติสุขนะครับเพราะว่าอะไรครับความเชื่อเกิดจากการได้ยินโรมบทที่10ข้อ17บอกดังนั้นถ้าเราอยากให้เขามีความเชื่อเรื่องความชื่นชมยินดีเราก็ต้องให้เขาฟังพระวจนะที่เกี่ยวกับความชื่นชมยินดีให้เขาท่องพระวจนะที่เกี่ยวกับความชื่นชมยินดีให้เขายึดมั่นในพระวจนะเพื่อเขาจะไม่เป็นไงครับขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์และความรู้สึกแต่ให้ยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้านะครับ หรือ ให้คนที่เป็นโรคนี้นะครับแนะนำเขาเลิกหมกมุ่นอยู่กับตัวเองเลิกสนใจจดจ่ออยู่ที่ตัวเองให้ไปสนใจสิ่งอื่นนอกตัวเองเช่นสนใจเรื่องของพระเจ้าสนใจพี่น้องสนใจงานรับใช้สนใจพระคัมภีร์หาจุดสนใจให้เขาใหม่เพื่อเขาจะไม่จดจ่อแต่เรื่องของตัวเองเพราะว่าปกติคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามักจะจดจ่อในเรื่องของตัวเองตอนนี้เรากำลังจะให้เขาจดจ่อนอกตัวเองจดจ่อไปที่พี่น้องจดจ่อไปที่พระเจ้านะครับ และ อย่าให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้านั้น อยู่คนเดียวนานเกินไปเขาจะต้องมีเพื่อนฉะนั้นโบสถ์นี่เหมาะสมมากเลยครับเพราะว่าโบสถ์มันก็มีระบบนะครับผู้เลี้ยงนะครับลูกแกะคอยดูแลกันและกันงั้นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาต้องมี ผู้เลี้ยงเขาต้องมีเพื่อนนะครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าจะต้อง ผนวกเขาเข้ากลุ่มสามัคคีธรรมเข้ากลุ่มแคร์เขาจะได้มีเพื่อนมีคนที่จะรับฟังปัญหาของเขาและอธิษฐานเผื่อเขาได้เราต้องเป็นไงครับพาเขาเข้ามาโบสถ์เข้ามาสามัคคีธรรมเข้ามาพบกับพี่น้องนะครับและมีพี่เลี้ยงเป็นไงครับคอยที่จะ ให้คำปรึกษาคอยที่จะอธิษฐานเผื่อ นี่ก็คือ เรื่องโรคซึมเศร้าในวันนี้สรุปก็คือ โรคซึมเศร้านั้นพระเจ้าสามารถรักษาให้หายได้เหมือนโรคอื่นๆโดยการสั่งด้วยสิทธิอำนาจโดยการขอให้คนที่มีของประทานวางมือและโรคซึมเศร้านั้นสามารถจะหายได้ทันทีเหมือนกับโรคอื่นๆหรืออาจจะค่อยๆหายได้ก็เช่นเดียวกัน นี่ก็คือสิ่งที่ผมแบ่งปันในวันนี้นะครับก็ขอให้เราได้มีโอกาสได้สังเกตนะครับคนที่อยู่ในบ้านของเราสังเกตนะครับคนที่อยู่ในที่ทำงานของเรามีใครบ้างที่อาจจะเข้าข่ายนี้และเราจะได้ช่วยเขาได้อาเมนไหมครับ ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าถ้าท่านฟังอยู่นะครับท่านก็เอามือวางที่หัวใจของท่านเลยครับและเราจะเชื่อพระเจ้าด้วยกันนะครับแล้วก็เราจะขอให้พระเจ้ารักษาท่านด้วยใช้สิทธิอำนาจตามที่เราได้เรียนรู้มาพร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งให้โรคซึมเศร้าที่เกิดขึ้นในคนทุกคน จงออกไปเดี๋ยวนี้พระเจ้าต้องการให้เรามีความชื่นชมยินดี วิญญาณชั่วที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านี้วิญญาณแห่งความซึมเศร้าวิญญาณการปักปำในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราขับจะออกเราสั่งจะออกไปจากร่างกายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซู เราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของทุกคนที่ฟังทางออนไลน์อยู่ในขณะนี้ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตามสิทธิอำนาจไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์ ท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข